สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการโหลด Minecraft นะครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องมีตัว Java ก่อนนะ ค้นหาดาวน์โหลดไปแล้วครับ นี่ครับ Java หก นี่ครับ เฮ้ย อ่ะ นี่ นี่ Java นี่ครับ กดโหลดตรงนี้เลยนะครับ พอเรามี Java เสร็จแล้วปุ๊บ ให้เรา ไป เข้าไปที่ Facebook นะสำหรับใครที่มีนะครับ ให้พิมพ์ S K P นี่ฮะ Minecraft S P เป็น เป็นเพจนี้นะฮะ เพจนี้เท่านั้นครับที่อัปเดต Minecraft ทุกเวอร์ชันเลย นี่ Plugin Installer หนึ่งจุดหกสอง Release อันนี้ก็เป็นเขาอัพมาถึง หนึ่งจุดหกจุดสี่ แล้วนะฮะ ครับ อัพ อัพไฟล์มาถึงหนึ่งทั้งอัพทั้งมอนนะครับ ได้หมดเลยครับ เขาอัพหมดเลย นี่ครับ อันนี้สมมติว่าผมอยากได้ หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับ นี่ หนึ่งจุดห้าจุดสอง ถ้าคุณอยากให้เป็นภาษาไทยนี่ครับ จะเขียนว่าไทยแล้ว release อย่างเงี้ยครับ กดเข้าไปที่เว็บแล้วครับ นี่ คุณกดนี้แล้วแต่ใครจะโหลดไหน แต่ผมถนัดโหลดนี้มากกว่านะครับ กดเข้าไป รอสักพักหนึ่งนะครับ กดข้าม นี่ครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย กดดาวน์โหลดครับ นี่ฮะ ก็จะโหลด แล้ว รอสักพักหนึ่งครับ ถ้าโหลดเสร็จแล้ว ให้คุณเปิดโฟลเดอร์ที่คุณดาวน์โหลดเก็บมันไว้ แป๊บนึง นี่ฮะ พอเสร็จแล้ว แสดงในโฟลเดอร์ นี่ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป run นี่ นี่ นี่ครับ ปรับเป็นนี้ นี่ แล้วเลือก แล้วนี้ แล้วกดพิมพ์ แค่นี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ง่ายๆนะครับ ไม่ยากอะไรมากนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้